ถ้าลูกค้าเข้าใจคำว่าเป็ดอ่ะมันจะมีราคาหน่อย อันนี้ แปดสิบเก้า บาท ตักเท่าไหร่ก็ตักไป อยากกินคอกินไป อยากกินปีกกินไป มีทั้งเลือด มีทั้งตับให้ พร้อมข้าวเปล่าฟรีเหมือนกัน ทานได้ตลอด คือผมกล้าพูดได้ว่าทุกส่วนที่มันเกี่ยวกับตุ๋น ถ้าร้านผมไม่มีเหนียว ผมกล้าการันตีเลย แค่ขี้ปีกก็รู้แล้วว่ามันจะหลุดอยู่แล้ว สวัสดีครับ ผมปั๊มครับ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดบุฟเฟ่ต์ แปดสิบเก้า บาทแปะยูครับผม ที่มาคำว่าแปะยูเนี่ยคือเป็นชื่อของคุณลุงคนหนึ่งครับเขาเป็นเหมือนผู้มีพระคุณกับพ่อผม คือแกก็ขายเป็นพะโล้ขายอะไรด้วย พ่อผมก็ได้สูตรมาจากตรงนี้ด้วย แกก็เลยยกเอาชื่อนี้มาตั้งชื่อร้านครับผม ตอบรับถือว่าแทบจะไม่ดีเลยครับ คือเราไม่รู้ว่าด้วยที่ที่เราอยู่หรือเศรษฐกิจหรืออะไรยังไง ด้วยผมว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วมันเป็นระบุด้วย มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่คนมันกินได้ตลอด บางทีคนก็ไม่กินเป็ดครับ แต่ความคาดหวังของผมคือ ถ้าเขาถูกใจอย่างน้อยเขาบอกเพื่อนเขาต่อ มีคนบอกต่อต่อ นั่นคือความคาดหวังของผม แล้วเราคิดว่าไม่เป็นไร วันนี้ไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดี ถ้าพรุ่งนี้ไม่ดีเดี๋ยวมะรืนมันก็ดี มันต้องมีดีสักวันเหรอวะ เราก็คิดแค่นั้น เริ่มมีลูกค้าที่เคยซื้อเราแล้วกลับมา ค่อยๆพัฒนาไปแต่เพียงแค่เราจะไปคาดหวังว่าให้เหมือนดีเหมือนบุฟเฟ่ร้านอื่นๆปุ้งปังปุ้งปัง คือผมไม่ได้คาดหวังนั้น ขอแค่ต้องการให้เขามาชิมก่อน ดีไม่ดีค่อยว่ากันใหม่ ไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ดีบอกเราเราปรับปรุงแค่นั้นเอง ซุปก็กลมกล่อมครับ เค็มหวานนิดหน่อย มันจะหอมเครื่องเทศหอมเครื่องยาครับ แต่เราไม่ได้ออกเค็มเป็นพะโล้จ๋าๆเลย อันนี้พอมันเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวมันจะเค็มหวานกลมกล่อม พอมันซึมเข้าไปในเนื้อ มันก็จะทำให้เป็ดหายคาวหายสาบไป ส่วนของบุฟเฟ่ต์เนี่ยถ้าลูกค้าเข้าใจคำว่าเป็ดอ่ะมันจะมีราคาหน่อย อันนี้ แปดสิบเก้า บาท ตักเท่าไหร่ก็ตักไป อยากกินคอกินไป อยากกินปีกกินไป มีทั้งเลือด มีทั้งตับให้ มีประมาณ เก้า อย่างอยู่ในนี้ พร้อมข้าวเปล่าฟรีเหมือนกัน ทานได้ตลอด คือผมกล้าพูดได้ว่าทุกส่วนที่มันเกี่ยวกับตุ๋น ถ้าร้านผมไม่มีเหนียว ผมกล้าการันตีเลย แค่ขี้ปีกก็รู้แล้วว่ามันจะหลุดอยู่แล้ว โอ้โหอัตราเติมเยอะ ก็มีนะห้าหกรอบมีนะ เราไม่ได้มองว่าลูกค้าจะมากินของเราเยอะหรืออะไรหรอก ทุกคนไม่ได้เติมห้าหกรอบ บางคนมาเขาก็ตักไปชามนึงเต็มๆเลย คิดเงินน้อง เอ้า เราก็ตกใจว่าแบบมันไม่อร่อยหรือยังไงเหรอ ไม่เติมเหรอพี่กินน้อยไปป่ะครับ ลืมไปว่ามันตักได้หลายรอบ พี่อิ่มแล้วรอบเดียว แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็น่ารักทุกคนครับ เขาก็รู้มารยาทของเขาก็ตักมาพอทานกัน เหลืออย่างเดียวเหลือแต่กระดูกให้ผมเก็บ <laughs> เรียกว่าถ้าเป็นบันไดก็เพิ่งเริ่มเดินนะครับแต่ว่ามันมันเป็นแนวโน้มที่เราจะได้เดินขึ้นไปได้เรื่อยๆครับสิ่งที่ดีที่สุดคือถ้าลูกค้ากินที่ร้านแล้วสั่งห่อกลับบ้านนั่นคือเรารอดแล้วมันเป็นการการันตีให้เรารู้แล้วว่าลูกค้าถูกใจเราละเออตั้งอยู่ในซอยวัดลาดประดุกเข้ามาจากปากทางประมาณสักสี่กิโลจุดสังเกตคือเปี่ยมศักดิ์เก้าสิบเก้าครับผมในส่วนก๋วยเตี๋ยวเปิดตั้งแต่สิบโมงปิดสี่โมงเย็นครับผมส่วนใหญ่ผมจะไม่หยุดเลยครับ